ดอกเดียวนะ
มีแต่ดอกสวยๆ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่าและ FC ใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับที่ 26 ครับ เดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2565 ครับ ทุกคนครับผมขอโทษครับ วันนี้วันที่ 25 ครับ พูดผิดครับขอโทษครับ เดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2565 ครับ วันนี้ก็มาพิกัดเดิมครับป่าบ้านหนองเม็กนะครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุญญฤกษ์จังหวัดอุบลราชธานีครับผม วันนี้ผมกับสาวเปียก็จะมาล้อหาเห็ดก่อนะครับ ทุกคน แล้วก็เป็นไปดังที่คาดคิดครับทุกคน หมายเดิม ทุกคนดูสาวเปียเจออุ้ยเป็นแดงๆทุกคนโอ้ย
ตรงนี้เป็นเห็ดก่อนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมดอกถึงบางดอกถึงเล็ก
ตรงนี้ดอกเล็กเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ดอกบางๆเล็กๆครับตรงเนี้ยทุกคน
รอบก่อนเราก็ได้เก็บเยอะเนาะตรงนี้
โอ้ย
เห็ดก่อกำลังเริ่มค่ะ
ดอกเล็กไม่เก็บก็ไม่ได้นะครับ ทุกคน ดอกที่สาวเปียดึงขึ้นมาเนี่ยครับ
แมลงกินไปแล้วค่ะ ต้องเอา
เวลาเราเปิดใบไม้มานอกสาวเปีย
ค่ะ
มันไปโดนเห็ดครับที
เขาก็จะไม่โตแล้วค่ะ
นี้พอเราไปโดนเห็ดมันก็จะไม่โตครับทุกคน ถ้าดอกไหนที่ผมแบบเห็นแล้วแบบว่ามันเล็ก ปกติถ้ามันที่ประจำนะครับ ทุกคนก็จะแบบว่าไม่เก็บ จะปล่อยให้น้องโตครับ เพราะว่ามันเป็นที่ประจำพวกผมเก็บนะครับ
มาแต่เช้าเอาเนาะ
มาแต่เช้าก็ได้เก็บทุกวันครับผม อาศัยว่ามาเร็วเอา ทุกคนดูครับพุ่มเดียวอุ้ยงามๆเลยครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะมาอยู่ที่เดิมครับ ทุกคนยังอยู่กับเห็ดก่อเหมือนเดิม ดอกระคำครับทุกคน กำลังอร่อยเลย
ตรงนี้เขาเป็นดอกเล็กค่ะ บานเขาก็จะบานเล็กๆ แต่เป็นเห็ดก่อ
รอบไปแล้วที่ผมเก็บก็จะเป็นดอกเล็กเหมือนกัน เหมือนเป็นตรงที่เป็นพันธุ์เล็กเนาะสาวเปีย
ใช่ค่ะ
วันนี้มีแต่แดงๆเลยทุกคน
ดอกเล็กเขาโดนเหยียบตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ตรงนี้ดอกแฝกครับทุกคน สวยๆเลย
ขาเขาจะมีสองนะคะ
ไม้ใหม่ครับทุกคนที่เดิม
ที่เมื่อวานเนาะ
เห็ดพึ่งไข่ครับทุกคน อันนี้โปะไว้ก่อนทุกคนเป็นเชื้อ ดอกเล็กมัน เห็ดพึ่งมองหรือเห็ดพึ่งน้ำอ้อยครับทุกคน อุ้ยดอกสวยๆเลยครับทุกคน
กำลังเกิดใหม่ค่ะ
สาวเปียเจอเห็ดพึ่งไข่ทุกคน โอ้ยดอกสวยๆเลยสาวเปีย
สวยมากเลยค่ะ อุ้ย ปลิวออกมาเลย
โอ้ยกระเด็น ดอกละคำดอกละคำเลยทุกคน ผมมีส่งเห็ดวันที่ 26นะครับพรุ่งนี้ทุกคน สนใจก็ทักไลน์หรือโทรมาได้นะครับทุกคนพร้อมส่งเลยนะครับบุรหัสผมมีออเดอร์อยู่ครับจะไปส่งเห็ดให้ลูกค้าครับอุ้ยอันนั้นใช่หรือเปล่าสาวเปียใช่
ใช่
อุ้ยเต็มเลย
ใช่หมด
โอ้ยนึกว่าไม่ใช่
ใช่หมดค่ะ
โหทุกคนเยอะมากตรงเนี้ยเอาสาวเปียเก็บ
นั่นแหละ เหลือเนาะ
ดอกที่เห็นก่อน ดอกเล็กแล้วก็โปะไว้ครับ นี่ขนาดมีคนมาหาก่อนแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่ามาหาก่อนนี้ท่าไหน เห
เขาน่าจะไม่รู้ตรงนี้
ลือไว้เพราะผมซะเยอะเลย คนดูดิ นั่นนะเห็ดทั้งนั้นเลยนะครับ
เต็มมือแล้ว หยิบตะกร้าให้สาวเปียหน่อย
แป๊บนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนเห็ด
เข้ามาเนาะ
คนเห็นไหม ขาวๆใช่หมดเลยนี่เห็ดหมดเลยครับ โอ้ยดอกทุกคน
ดอกนี้
นี่
<laughs> โอ้ดอกเล็กเขา
โอ้ยดอกเล็กมันทุกคนเก็บไว้ครับพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ มาครับทุกคนเดี๋ยวมาเราลุ้นกันต่อ ยังอยู่ตรงที่เดิมครับทุกคน กับเห็ดผึ้งไข่ดอกสวยๆ เห็ดผึ้งขาวทุกคน
โอ้สวยมากเลยค่ะ
โอ้ยดอกสวยๆเลยทุกคนเมื่อวานก็มาหาตรงนี้นะครับนี่ทุกคนดูดิแก่ทิ้งหมด
แย่
เห็ดผึ้งดำครับผม เป็นพุ่มเลยทุกคนจะดอกสวยๆเลยครับ โอ้นี่ทุกคน นี่ ดอกกำลังกินเลยครับดอกละคำ เห็ดผึ้งดำอีกแล้วครับทุกคน แดงก่อครับทุกคน ได้เยอะแล้วนะครับตอนนี้ทุกคน แต่ไม่ได้อาจไม่ได้จ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันทุกดอกครับผม บางที่ก็เก็บยากครับทุกคนกล้องเข้าถึงยากก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูกันครับหมานอยู่ครับทุกคนตอนนี้ หมานเห็ดแดงก่อเหมือนเดิมเนาะสาวเปียวันนี้
ค่ะ มีแต่ดอกสวยๆค่ะ
โอ้ทุกคนเห็ดผึ้งดำเป็นพุ่มเลย
หมานค่ะวันนี้ หมานจริงๆ มีแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะ เป็นก้อน
ดอกตะปูตะปีน่ารักมากครับทุกคน
ดอก
ดอกนี้ทุกคน โอ
ใหญ่มาก
้สมบูรณ์มากเลยนะทุกคนนี่
ก็ยังเจอค่ะ เห็ดบดดิน
โอ้สวยมากเลยทุกคนเห็ดบนดิน
ดอกหลงเหลือ
เจอเห็ดผึ้งดำอีกหมู่หนึ่งแล้วครับทุกคน
โอ้ยยุงเยอะมากเลย
ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆครับทุกคน แต่ไม่มีลมนะครับมีแต่ฝน ร้อนมากครับทุกคนตอนนี้อากาศ
ร้อนอบอ้าวค่ะร้อนเห็ดออก
เห็ดจึงออกใหม่ครับอากาศแบบนี้ โอ้ยทุกคน น้องออกแบบนอนๆ ไข่เห็ดละโงกขาวครับทุกคน เห็ดละโงกขาวเนี่ยนะครับเห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกแดงเนี่ยทุกคนจะออกต่อผมว่า
ออกต่อเนาะออกต่อเห็ดผึ้งค่ะ
ออกต่อจากเห็ดผึ้งเลยครับ
ต่อเปียแกะดูแล้วค่ะ อุ้ยเห็ดผึ้งลูกยุงเจอพุ่มหนึ่งค่ะ
เมื่อวานคงดอกเล็กเนาะ
ค่ะ
เราเลยไม่เห็นที่เดิมนะครับทุกคน
ที่เดินกับเห็ดละโงก
ที่เมื่อวานที่เก็บเห็ดละโงกบานเยอะ
โอ้มีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะ อีกดอกนึงค่ะ
ดอกสวยๆเลยทุกคนเฮ้ยดอกนั้นดอกเล็ก เมื่อวานคงเล็กกว่านี้เนาะเราเลยไม่เห็น
ใช่ค่ะ ดอกเปรี้ยวกลัวดอกเขาหลุด โอ้สวยมากเลยค่ะ
ทุกคน ดูดอกเขาดิครับ
นึกว่ายากันยุง
ทุกคนดู ดอกสมบูรณ์นะครับเนี่ยทุกคน
โอ้สวยมากเลยค่ะกำลังโต ดอกเล็กๆเลยค่ะ
โอ้ทุกคนดูดอก โอ้ยสวยๆเลยครับโอ้ทุกคนดู สวยมากเลยครับ มาครับ โอ้ยทุกคนวันนี้สาวเปียพาหมาเห็ดผึ้งนกยูง
ดูค่ะ
รสชาติเขาเป็นไงสาวเปียเห็ดผึ้งนกยูง
อร่อยค่ะคนชอบ
คนดูนู่นนู่นทุกคนเห็นไหม
โอ้สวยมากเลยค่ะ อีกดอกนึงค่ะ
ตรงไหนอีกนะสาวเปียจำไม่ได้แล้วนี่
นี่ตรงนี้นี่
โอ้ยนี่นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่ โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆเลยครับ
กำลังขึ้นค่ะเมื่อวานดอกเล็กนอนเรามองไม่เห็น
เห็ดผึ้งนกยูงต่อ เห็ดผึ้งนกยูงเสร็จก็เห็ดผึ้งดำต่อครับทุกคน
มีแต่ดอกกำลังออกใหม่เลยค่ะเห็ดผึ้งดำ
เห็ดผึ้งไข่หรือเห็ดผึ้งขาวครับทุกคนเหมือนตอนต้นคลิปที่เก็บ แล้วก็วนมาหาเห็ดแดงก่อเหมือนเดิมครับทุกคน ดอกสวยๆเหมือนเดิม
สวยมากเลยค่ะเห็ดแดงก่อน
แต่ดอกสวยๆนะครับ โอ้
เห็ดผึ้งไข่
ทุกคนดูเห็ดผึ้งไข่ดิครับ
เท่ากำปั้นสเปีย
โอ้ยดอกใหญ่มาก อีกดอกนึงครับทุกคน ดอกนี้เล็กแต่สวยมาก
โอ้ยแน่นมากเลยค่ะ
เหมือนตุ๊กตาลมลุกเลยครับทุกคน เห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายครับทุกคน โอ้ดูดอกแฝดทุกคน สวยมาก ผึ้งมองหรือเห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับทุกคน ดอกตูมๆสวยๆเลยครับ โอ้ยทุกคนเจอตูมเห็ดละโงกขาวครับ โอ้โดนแมลงกิน
โดนแมลงกินไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ผึ้งข้าวคำครับทุกคน นี่ดอกใหญ่ครับทุกคน โอ้ยดอกสมบูรณ์อยู่นะครับนี่ เห็ดผึ้งขาลายครับทุกคน โอ้ดอกนี้สวยมาก ทุกคนดู แฝดสาม โอ้ยแปรเหนือเติร์ดหมดทุกคน ยังหลงเหลือดอกสวยๆไว้ให้พวกผม
เขี่ยบางทีก็เหลือแต่หัวบางทีก็เหลือแต่ขาเนาะบ่าวไทย
เห็ดผึ้งเลือดผึ้งขาลายครับทุกคน จะกลับแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
สาวเปียหมานอยู่นะครับ
ว่าจะหาล้อกลับไปรถแล้วค่ะ
ตะกร้านี้สาวเปียจะเป็นเห็ดผึ้งครับผมนี่ดูตะกร้าบ่าวไทย
แดงก่อนล้วนๆ
อู้มีแต่แดงๆครับ เห็ดบาแล้วก็เห็ดแดงก่อครับส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดแดงก่อครับทุกคน เห็ดผึ้งดำครับทุกคน
ต่อด้วยเห็ดผึ้งค่ะ
พวกผมกำลังจะหากลับแล้วนะครับจะหากลับไปรถแล้วครับทุกคนโอ้ต้นไม้บัง
มาค่ะ
นี่ดอกนะครับทุกคน อู้ดอกสวยมาก เห็ดผึ้งเลือดระหว่างทางกลับรถครับทุกคน
เขาเหยียบน้องแล้วล่ะค่ะ อยู่ข้างถนน
ออกข้างถนนครับผม หมาอยู่ครับทุกคนจะเต็มตะกร้าเห็ดผึ้งสาวเปียครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้ของพวกผมกันครับทุกคนหมานโพดหมานโพครับหมานจะเต็มต้าทุกคน ตะกร้านี้จะมีแต่เห็ดผึ้งนะครับสาวเปียวันนี้เห็ดผึ้งเราจะได้เป็นเห็ดอะไรบ้าง
ได้เป็นเห็ดผึ้งดำค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งน้ำอ้อย เห็ดผึ้งไข่
เห็ดผึ้งนกยุงเนาะ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้เห็ดผึ้งหน้าหอเนาะ
ค่ะไม่ได้ค่ะ
มีแต่ดอกสวยๆเลยครับทุกคนวันนี้
ได้เยอะก็เป็นเห็ดผึ้งดำเนาะกับเห็ดผึ้งนกยูงก็เยอะอยู่ค่ะ
หมาน มากครับเห็ดผึ้งดำออกใหม่ดอกสวยๆนะครับทุกคน
ตะกร้านี้ก็จะได้เป็นเห็ดขาวเห็ดแดงเห็ดแดงหนาส่วนมากจะเป็นเห็ดแดงก่อเนาะป่าไทย
ตะกร้านี้ส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดแดงก่อเลยครับมีแต่ดอก ลูกๆดอกอ้วนๆตูมๆนะครับทุกคนหมานคักอยู่ครับวันนี้หมานมากครับวันนี้คนก็มาเยอะอยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะ
เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิด พ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ